เห็นไหมครับ นี่เป็นร่องรอยของรถเกี่ยวข้าวที่เขาออกเก็บปลาตามรอยรถไถ มีรูปูขุดใหม่แล้ว โคลนยังเละอยู่เลย ยังโคลนดูเละๆ ตัวเล็กมันจะอยู่ตามนั่นนะ ตามล้อตามโคลนครับ หาปลาข่อน้อยมาปิ้งอีกสักวันก่อนวันนี้ ทิ้งหน่อยครับประโยชน์ เติร์ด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  คนเฒ่ามักเลยประโยชน์ อันนี้ปิ้งแล้วครับ ปลาข่อห้วยเกลือ ข่อปลาเข็ง ห้วยเกลือไป บ่ต้องเอาเกล็ดออกนะครับ กินกับตำบักถั่วกับแจ่ว ใครบ่เคยกินจะฟ้าวตาย ครับ ปิ้งปลาข่อทาเกลือ เดี๋ยวสิตำบักถั่วนำครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา กู้แซ่บคือเก่าครับ แซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่ ระหว่างนี้ครับ ก็ตำบักถั่วปีก่อนได้ครับ นัวไปละ แต่ว่าสิตำปลาแดกใส่ลงไปนำ แซ่บกว่าปลาแดก ใส่ลงบนโต๊ะ ใส่จนหัวโปก แตกตอน ถือแดงๆ นะฮะเนี่ยครับ บ่แซ่บไปหาหมอ ครกเฮาก็ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์จาก อย. อย่างดีเลย ใส่บักนาวไปหน่อย ตำให้ปลาแดกเละ แหลกหลายครับ แล้วรอปลาสุกจักหน่อย จั่งใดปลา ก็พลิกแล้วบ่ ห่วย เอาหยังดอก เกล็ดมันดอก ดำๆ ใหม่ๆ เกล็ดมันซื่อๆ ครับ เนื้อมันสิขาวจั๊วะเลย แล้วไผว่าบ่สุกกะโพดไปแล้วครับนี่ แต่ว่ามันไหม้เกล็ดมันซื่อๆ เด้อ เดี๋ยวเอาไปกินเลยครับ ใส่กับตำบักแตงเลย นี่ครับ ที่ไหนก็เหงาได้ ถ้าไม่มีเธอ ครับ ตำบักถั่วครับ ได้การนะ นี่ ไผว่าบ่สุกครับ เห็นไหม เนื้อมันจะขาวจั๊วะแบบนี้เลยนะ อุ้ย ร้อนมือเลย แซ่บหลายเด้อ แล้วกินก็ลอกเกล็ดออกมาเนี่ย โอ้ย คิดถึงน้องมายูเด้ ก็ได้กินครับ แซ่บครับ เข็งเนื้อกำลังมันๆ ครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับเพื่อนๆ ดูแลตัวเองให้ดี โลกนี้อยู่กับเราไม่นาน เพราะเราอยู่กับโลกนี้ไม่นาน ผมบอกแล้วครับ กินก็ลอกออก เกลือมันจะคูออกใหม่ๆ นี่เป็นไหม้เกลือเด้ นะ ยา ครับ กินกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวกับนึ่งกำลังสุกครับ โอเคครับผม เจอกันรอบหน้าครับ